หลังจากที่กู้เบ็ดยามเบ็ดแล้วก็จะพาพี่น้องมาอัปเดตตัวฟักทองตัวบักเออที่ผมได้ผสมพันธุ์ผสมเกสรไว้ครับ ว่ามันติดหรือบ่ เมื่อนั้นก็ผสมไว้ประมาณจัก 4-5 ลูกนี่แหละครับ ว่าเป็นจั่งใดหลังจากผสมก็ฝนก็ตกเด้อครับพี่น้อง ฝนตกดีดี ช่วงอาทิตย์กว่าๆที่ผ่านมาเขาสิเข้า2อาทิตย์ว่าก็ได้ครับ2อาทิตย์ที่ผ่านมา ไปเบิ่งนำกันครับ ดูว่าจะติดหรือบ่ติดให้ ครับลูกแรก หลังจากที่ผสมนับจากมื้อนั้นมาก็ครึ่งเดือนแล้วครับพี่น้อง เข้าครึ่งเดือนพอดี แหน่มีแนวมาเจาะแล้วบัดนี้ กระรอกหรือมันหยังน้อนี่ มันเลยกินแล้ว เรียบร้อยแล้วเพราะว่า กระแตกระรอกหลายครับ ถ้าบ่เที่ยวมานี่ โอ้ย ปลูกหยังไว้ก็บ่ยัง นี่ลูกที่สองลูกที่สองเลยนะ โดนกัดโดนแทะอีกแล้ว โอ้ยบ่เหลือดอกบ่ได้กินดอกครับ นะ สิมาแทะสู่หมากจั่งซี้ ตายเลย ลองปลูกเบิ่งปลูกไว้พี่น้อง แล้วเราก็ผสมเรื่อยอยู่ครับแต่มื้อใดฝนที่บ่ตกแต่ว่าก็บ่ได้มันก็บ่ถึงกับปานนี้เพราะว่ามันบ่ได้ค่อยแดด นี่ครับลูกนี้ผสมทีหลัง ติดอยู่ ผสมทีหลังครับ มีแต่ดอนกระแตกระรอกเด้อครับ เบิ่งนะ อยู่ขอบห้วย อยู่ริมห้วย ครับ กระแตกระรอกก็หลายหลาย โอ้ย คือบ่น้อ มีแนวมาเจาะของผมเหรอ นะ คือแตกจั่งซี้ มันแม่นกระแตกระรอกหรือมันแม่นหยังวะ แตกเลย ลูกหนึ่ง ติดอยู่พี่น้องเนี่ยตัวใดที่บ่ได้ผสม ฝนมันเล็งหลายบ่ได้มาผสมมันก็ร่วงจั่งซี้ล่ะครับ ผสมใหม่มันก็ดี ดูจั่งซี้เฮ็ดตั้งนานแล้วครับพี่น้อง <laughs> ผมคิดว่าผมจะปล่อยไว้ธรรมชาติมันล่ะบ่แม่นตาบักฟักทองบักเออนี่ มันก็ถ้าเราบ่ผสมเกสรนี่ก็ลูกนี้สงสัยจะได้เก็บแล้วล่ะครับมื้อนี้ เพราะว่ามัน นี่ครับลูกหนึ่งอันนี้ผสมทีหลังครับ นี่อาทิตย์กว่าๆ ผสมทีหลังครับ เมื่อวานนี้ก็มาผสมอยู่ครับ ผสมเพราะว่าวานนี้ช่วงแดดออก ใบเหง้าต้นกอไผ่ นี่ครับลูกหนึ่ง ติดอยู่สี่ลูกครับ ผสมไว้ห้าลูก ติดอยู่สี่ลูก พวกนั้นก็เน่าถิ่มหมด ลูกใหญ่อยู่ครับ ปลูกทุกอย่างทุกแนวครับ ริมขอบห้วย ริมห้วย ริมหนอง ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอให้โชคดีทุกท่านครับผม สวัสดีครับ